เป็นไงบ้างคะ ไหนบอกความรู้สึกสิ หลังจากเจาะหูแล้ว
ชาหู
ชา
ชาชา
ชาชาเจ็บไหม
เย็นเย็น
ฮะ
เจ็บนิดเดียว
เจ็บนิดเดียวเนาะ ไหนโชว์ซิ โชว์ดิ สวยเปล่า ไหนสะบัด ค่ะ อันนี้ก็เป็นซอยกลางนะคะ ระหว่างตลาดล่างกับตลาดบนนะคะ หรือตลาดสดสำนักทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะคะ ของจังหวัดนครปฐมตัว อ่า ตลาดสดสำนักทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ นี่คือฝั่งโน้นตลาดบนนะคะ ฝั่งนี้ เหมือนกันนะคะ แต่เป็นฝั่งของ ตลาดล่างเนาะ จ๊ะ
นี่อะไรอ่ะ
กระเป๋า
แม่อันนี้
อะ
ดาวอ่ะ
ดาวอันเล็กมากเลย
ชอบเล็กๆเขาชอบเล็กๆนี่แม่ระวังแล้วกัน
ระวังผุบอ่ะ
ถ้า ระวังมันผุเข้าไป
ตกลงเอาดาวใช่ไหม
แล้วก็มีดาวใหญ่หกสิบเอาอันใหญ่ไหมนะ อันใหญ่นิดนึงนะ
อะไร แม่สีม่วง
จะได้ไม่ผุไง
อืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูก
เข้ามาข้างในเลยค่ะ
ไปเข้าไปข้างในเลย เอาเอออันไหน ได้
เข้ามานี่ค่ะ
โอเคไปเดี๋ยวให้พี่ ป้าเจาะให้
อ่ะอ่ะอ่ะ เจาะหูเจาะหูก่อน
อ่าเดี๋ยวแม่ดูพี่
อ๋ออย่าลามกนะ
อ่ะจะดูพี่เจาะหูด้วยอ่ะ ดูพี่เจาะหู <laughs> ไอตัวเล็ก ของหนูยังเจาะไม่ได้ เดี๋ยวของหนูให้โตกว่านี้ก่อนนะคะ ไม่เจ็บหรอก เจ็บจี๊ดจี๊ด <laughs> ไม่ต้องร้องไห้นะลูก <laughs> อยากเจาะแต่ก็เจ็บไหม <laughs> อยากเจาะแต่เจ็บไหม อืมชายามง
จะเจาะด้วยเหรอคะ
<laughs>
เห็นมองมองนึกว่าจะเจาะด้วย
อืม นี่ทายาหม่อง
ระวังนะ ดูแลดีๆนะ ไม่งั้นมันเน่านะ ต้องรักษาดีๆ
ช่วงแรกนี่กินไข่ไม่ได้เนาะใช่ปะเรือ
อย่ากินไข่อย่ากินของแสลง
อ่า
ไม่งั้นเดี๋ยวมันเน่าแล้วมันอักเสบมันจะเป็นไตแข็งๆได้ค่ะ บางคนไม่รู้ไงบางทีเอามือไปเกาแผล มันก็จะติดเชื้อได้
เจ็บปะไม่เจ็บเลยใช่ปะ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วเห็นไหมเจ็บไหม เจ็บปะดูก่อนดูก่อนดูก่อนดูกระจกก่อน
หน้าสวย
นะ
แม่ต้องไปดูแลดีๆนะ อย่าให้อักเสบนะซื้อห่วงไปสำรองไหมล่ะสี่สิบบาท
ค่ะใส่ปะ ห่วงแบบไหนคะ
เงินแท้น้องออยอยู่มีห่วง
เป็นไงบ้างคะไหนบอกความรู้สึกสิหลังจากเจาะหูแล้ว
ชาหู
ชา
ชาชา
ชาชาเจ็บไหม
เย็นเย็น
ฮะ
เจ็บนิดเดียว
เจ็บนิดเดียวนะ ไหนโชว์ซิโชว์ดิสวยเปล่าไหนสะบัดดูดูผมหน่อยดิโอ้โห อยากสวยนะคะอยากสวย โอเค สู้ไหม <laughs>
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ